รายงานคอมพิวเตอร์เรื่อง ตำลึงพึ่งรู้ จัดทำโดย
สวัสดีค่ะ นันวลี สุยุโซะค่ะ
สวัสดีค่ะ มนทิราบัวหลวงค่ะ
สวัสดีครับ กิตตินันท์ สาขวรครับ
สวัสดีครับ นุดมคำอาบครับ
สวัสดีครับธวัชชัยสุปนันท์ครับ
สวัสดีค่ะ นพรัตน์ม่วงไหมทองค่ะ
สวัสดีค่ะ จารุวีคล้ายพันธ์ค่ะ
อุปกรณ์การทำมีดังนี้ ตำลึงสด น้ำเปล่า ครก ขั้นตอนการทำ หนึ่ง ล้างใบตำลึงให้สะอาด สอง นำใบตำลึงมาตำพอหยาบ แค่หยาบๆพอนะคะ เติมน้ำเล็กน้อย สาม ตำให้ละเอียด เริ่มพอกตำลึงลงบนผิวที่เป็นผดผื่น อุปกรณ์การทำ สรรพคุณ ใบดับพิษร้อน ถอนพิษไข้ แก้ไข้ตัวร้อน ดับพิษฝี ถอนพิษตำแย แก้ปวดแสบปวดร้อน แก้คัน ลดอาการท้องอืด ท้องเฟ้อ ควรรับประทานสดๆ ลดอาการคัน อาการอักเสบ เนื่องจากแมลงกัดต่อยและพืชมีพิษ นำใบตำลึงสด สองถึงยี่สิบ ใบ ตำให้ละเอียด ผสมกับน้ำคั้น เอาน้ำทาบริเวณที่เป็นจนกว่าจะหาย แก้งูสวัด เริ่มใช้ใบสดสองกำมือ ล้างให้สะอาด ผสมพิมเสนหรือดินสอพอง หนึ่งในสี่ส่วน เถา ใช้น้ำจากเถาหยอดตา แก้ตาฟาง ตาแดง ตาช้ำ ตาแฉะ พิษอักเสบในตา ดับพิษ แก้อักเสบ ชงกับน้ำดื่มดื่มแก้วิงเวียนศีรษะ รักษาโรคเบาหวาน ใช้เถาแก่ๆประมาณหนึ่งกำมือ ต้มกับน้ำหรือน้ำคั้นจากผลดิบ ดื่มวันละสองครั้ง เช้า เย็น จะสามารถช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้ ราก ดับพิษทั้งปวง แก้ตาฝ้า ลดไข้ แก้อาเจียน แผลอักเสบ ใช้ใบหรือรากสด